สวัสดีครับพบกับผม PeopleKung นะครับโอเคนะครับวันนี้อยู่เกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ วันนี้เกมรายการเกียร์คุงอีกแล้วนะครับวันนี้เรามารีวิวตัว มันชื่ออะไรนะ Pagani นะครับ Huayra นะครับ Bc นะครับตัวรถคันนี้เขาบอกว่า port มาจากเกม Project CARS นะครับอ๋อ สวยนะครับนะ สวย นะสวยจริงๆนะครับรอบๆนะครับ คือมันเป็นรถ port จากเกมอื่นมานะครับมันก็เลยสวย เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้น่ะ แต่แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยสิ เข้าเกียร์ไม่ค่อยเข้านะครับคือบอกเลยว่ารถนี้ มันตอบสนองช้าหน่อยนะครับคันเร่งนะครับ ตามเกม Project CARS เลยมั้งนะครับ คือบอกเลยนะว่ามันกดผิดดิ ตัวนี้นะครับเป็นรถที่บอก ได้เลยว่ามันเป็น racing อะครับมันไม่ใช่เป็นแบบ simulation นะครับ มัน port มาเกมนี้มันก็เลยทำให้มา <coughs> บางอย่างมันไม่ค่อยเข้าที่นะ เครื่อง160แรงม้าเองนะครับแต่ว่าฮะ เฮ้ยเครื่องปกติมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ น่าได้สักประมาณ 700-800 แรงม้านะถ้าเทียบเป็นแบบนี้ ซุปเปอร์คาร์นะครับเทียบเป็นเฟอร์รารี่ได้นะครับอันนี้160แรงม้านะครับ แรงบิด250นิวตันเมตรนะครับ ก็ 1,500 ถึง 4,200 ก็ดีนะครับ manual 7 speed เกียร์7 speed ก็โอเคนะครับนะ แชสซี 4x2 ก็คือขับเคลื่อน2ล้อนะครับนะ ใช่ไหมไม่ใช่ 4x2 ก็มี4ล้อ คูณ2ก็ ขับเคลื่อน2ล้อ ผมก็2ล้อนะครับ ปกตินะมี4ล้อนะเปิดได้นะครับ อ่ะ มาครับเราลองขับไปยังสนามทดสอบรถเราอันเดิมนะครับ นี่ครับสนาม นี้นะครับเราจะขับไปยังที่เดิมของเรานะครับมาดูว่ารถเป็นยังไงครับเอากระจกปิดไปด้วยนะครับ ภายในนี่แบบ คือคิดว่าเหมือน Project CARS มากเลยนะครับ ไฟเลี้ยว GUI ไม่บอกนะครับเพราะในเกม Project CARS ไม่มีนะครับนะ ปิดไฟเลี้ยวสินะครับ ถามว่าแรงไหมบอกว่าแรงสุดยอดนะครับแต่ว่าเข้าโค้งยากนะครับ ไม่แปลกครับ Project CARS ไอ้เกม simulation รถอะไรมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ คือเกมนั้นมัน drift ได้ครับมัน
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
นะครับ เราก็มาถึงสนามแข่งแล้วนะครับนะ ก็อย่าบอกครับรถนี้เลี้ยวยากนะครับ <laughs> นะครับ แหกโค้งง่ายแน่นอนครับ ถ้าขับเร็วนะ รถนี้เร็วมากนะครับ คือมันแรงมากครับจริงๆนะ แต่ว่าเลี้ยวยากอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็คว่ำง่ายด้วยนะครับ เมื่อกี้คว่ำระหว่างทางมา นะครับ โอเค เรามาทดสอบดีกว่านะ เบรกก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ รถบอกเลยครับว่าสวยนะครับ ฟิสิกส์ก็โอเคดีนะครับ ถอยมันตรงๆนะครับ ถอยเสร็จเอาผมเข้าเกียร์ว่าง ตึ๊ดนะครับ เข้าเกียร์ว่างปลดเบรกมือนะครับ ไปเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เพราะว่ารถมันไหลไปเองนะครับ นี่ นี่นะ พอปลดเบรกมือนะ อ้าว ไม่ใช่ออโต้ manual เหรอ ถ้าออโต้นะครับ รถมันจะไหลไปเองนะครับ ถ้าเข้าเกียร์นะครับ เพราะว่า transmission มัน ไปแล้วนะครับ มา เริ่มเลยนะ 3 2 1 พวงมาลัยตรงนะครับ ภายใน รีวิวภายในก่อนนะครับ สวยงาม ไป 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 นะครับ เข้าโค้งนะครับ Racing Line Racing Line Racing Line <laughs> นะครับ คือมัน CG รถมันแบบ ความง่ายมากครับ คันนี้นะครับ นะ อาจจะขับแบบไม่เร็วนะครับ เพราะสนามแข่งมันขับไม่ได้เร็วนะครับ มัน drift ไม่ได้อีกนะครับ drift แล้วรถเกมนี้คว่ำแน่นอนนะครับ นี่ออกโค้งมานานเลย นะครับ เข้าโค้งที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมง เบรกนะครับ แล้วเราก็ยังไป อ้าว <laughs> เบรกผมแรงไปนะครับ เบรกแรงไป คือเมื่อกี้นี่แบบ ถ้ามัน drift ได้นี่คือมันถลายไปแล้วครับ เบรก <laughs> เราทำเวลาได้ดีหรือเปล่าเนี่ย จะบอกครับไม่น่าดีนะครับ เพราะว่าผมขับไม่ค่อยเก่งนะครับ and cross the line ปิ้วนะครับ เบรกปีดเนี่ย กดเบรกมือนะครับ เบรกทีนี่แบบแหลกเลยครับ ไฟมันดีเกินไปนะครับ <laughs> นะครับ โอเค ผลการทดสอบขึ้นตรงนี้นะ ปิ้ว นะครับ ก็เนี่ยบอกว่า ไม่รู้นะครับ ผมยังไม่ได้ดูเลย ก็ไปดูในตัดต่อเอานะครับอ่ะข้อเสียรถนี้อย่างคือ มันเตี้ย <laughs> แค่ขึ้นนี้ก็ไม่ได้ครับนะ เนี่ยเข้าเกียร์หนึ่งแล้วนะ รถมันเตี้ยนะครับรถมันเตี้ย นะครับ นะครับต่อไป test การชนดู damage นะครับ แล้วเราจะไปออฟโรด <laughs> เป็นความคิดที่แย่นะครับที่ใช้รถนี้ออฟโรดเพราะมันเตี้ยมากนะครับ แล้วก็ดูท่าน่าจะติดหนักนะครับรถนี้ใครจะไปเอาออฟโรดนะครับ แต่คือนี่คือรายการ test ที่สมบุกสมบันนะครับ เราจะ test ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกันนะครับ timelapse นี่คือโอกาสทำยากนะครับ นี่เนี่ยตัวนี้ขึ้นแทบไม่ได้เลยครับนะชนแล้วนะ หลังนี่ก็ขึ้นไม่ได้นะครับ <laughs> คือมันเตี้ยเกินนะครับ นะโอเคเรามาอยู่หลังเส้นนี้นะครับ เบรก นะครับเบรกถอยนะครับมา เบรกแล้วก็เข้าเกียร์นะครับมา ไปเลยครับ ตอนนี้ครับ ดูว่าความเร็วมันจะได้เท่าไหร่นะครับนะ นาที่น่าจะได้สักประมาณ150นะครับถึงไหมนะ โอ้เกินครับ170อ่ะ678นะครับ180ประมาณ190อะครับ damage 100% ยังขับต่อได้นะครับ ยังขับต่อได้นะครับ damage 100แล้วนะ มันก็มาคูดอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันจะต่ำไปไหนฮะ คือเป็นรถแข่งนะครับนะมัน ช่วงล่างมันต่ำอยู่แล้วนะครับนะแล้วเราก็จะขับออฟโรดกันนะครับ ผมว่าขึ้นไม่ได้แน่นอนอะ ต้องใช้ตัวช่วยพิเศษนะครับคือการ warp ไปนะครับ ต่อไปนะครับผมว่าจะไปเอาลองขับออฟโรดเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ไปยังทางยาวของเรานะครับก็คือตรงแม่น้ำนะครับตรงนั้นเป็น เส้นทางที่มันยาวสุดแล้วนะครับ นะ ซึ่งผมว่าจำไม่ได้มันไปทางไหน map ค้าง อ๋อมันคือตรงนี้นะครับนะ โอเคผมออกขวาไป <laughs> นะครับ เดินทางต่อไปนะครับ นะครับ มีรถเราก็ไม่กลัวนะครับบอกเลย เดี๋ยวอันนี้มีพิเศษหน่อยนะครับคือผมจะขับชนรถนะครับ เพราะรถนี้มันขับชนแล้วมันสนุกจริงๆนะครับมันรถกวาดถนนชัดๆเลย มันเตี้ยนะครับเนี่ยเลี้ยวไม่ค่อยไปนะครับ คือมันตอบสนองช้าหน่อยนะครับ เพราะมันเร็ว ก็ไม่ใช่ว่าอะไรครับ เลี้ยวไม่ไปนะครับ มันก็ไปนะครับ แต่รถมันเร็วไง คือใครขับที่100กิโลเมตรแล้วมันเลี้ยวไปบ้างครับนะ <laughs> นะครับ ขับที่มัน120อ่ะเอาผมเลยทางขึ้นไปละ ผมว่าไม่น่าขึ้นไหวอะนะครับ ขึ้นไหวไหมนะ ไม่น่าขึ้นไหวใช้ตัวช่วยนะครับ ราวนี้คือตัวช่วยที่พิเศษที่สุดนะครับ ก็คือ บินนะครับ แล้วรถผมไปไหนแล้วนะ อ๋อ นี่แม่น้ำเรานะครับ เราจะอยู่ตรง นี้นะครับ landing ตรงนี้นะครับ F9 เปิดมาปึ๊ก นะครับ เข้าเกียร์ปึ๊กไปนะครับ ดูครับ ออฟโรดได้ไหมเนี่ย ฝุ่นนี่หือ มาเต็ม รู้สึกว่าล้อมันเลี้ยวไม่ค่อยไปด้วยนะครับ ตรงนี้ออฟโรด ก็พอได้นะครับ อือหู อู้หู เด้งเลยทีเดียวนะครับ นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้อมันยังไงอะ มัน oversteer ใช่ไหม under มัน over ครับ มัน over ท้ายปัดนะครับ under นี่คือเลี้ยวไม่ไปนะครับ อันนี้ท้ายปัดนะครับ ดูครับ สู่ความว่างวะไกลโพ้น ตูม damage 27ตึ้งนะครับ ถามว่าตรงนี้ขึ้นได้ไหม ผมอยากบอกว่าขึ้นได้อยู่นะครับอ๋อยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ คือถ้าตรงๆไม่ได้นะครับ ต้องเฉียงๆนะครับ เพราะว่าให้ล้อหนึ่ง ตรงๆก็แบบนี้ครับนะ เอาถอยไม่ไป ถอยสิ ถอยสิ มันมีอันนี้ก็เรียกว่า diff lock นะครับ ระบบใหม่ผมอธิบายไปแล้ว เคยอธิบายไปแล้วนะครับ นะ ปิ้วนะครับ วิ่งจากหน้าลง เดี๋ยวลองขับไปปลายสุดแล้ว มาดูกันนะครับว่ามันจะเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มทดสอบเลยนะครับ นะครับ ใช้เกียร์อัตโนมัตินะครับนะ มันจะถึงเท่าไหร่นะครับ ทางนี้ประมาณกิโลเมตรได้มั้ง ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายาวเหมือนกันนะครับ เราน่าจะได้สักประมาณ180 200ขึ้นนะครับ ได้อยู่200นะครับ 214 15นะครับ แล้วดูกันนะครับ ถ้าเราโค้งแบบนี้เลี้ยวได้นะครับ CG ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาตรงไหนครับนะ ถ้าผมกดเบรกมือปึ๊ก ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหา เบรกมือยังไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเบรกตัว S นี่มาทีไรนี่ เดี๋ยวเรามาทำคว่ำดีกว่านะครับ เมื่อกี้ขับได้215 เครื่องมันมีปัญหาด้วยนะครับ น่าจะประมาณ220นะครับนะ ถึง50ถึงไหมเนี่ยนะครับ ดู ถ้าผมจะเครื่องดับอีก นี่ครับ เบรกปึ๊ดผมลืมทำไงเนี่ย เบรก ผมทำให้คว่ำยังไงผมลืมแล้วเนี่ย ลืมแล้วทำไงให้คว่ำเนี่ย นะครับเราต้อง เลี้ยวนะครับแล้วก็เบรกนะครับนี่ ไม่คว่ำอ่ะ คือตรงนี้น่าจะไม่คว่ำนะครับไปลองที่ถนนกันดีกว่านะครับก็มาขับถนนใหญ่นะครับ เราน่าจะทำคว่ำได้นะครับหวังว่าทำได้นะ คือบอกเลยครับว่าถ้ามันเร็วจริงๆมันไม่คว่ำอ่ะไม่รู้เป็นไรถนนนั้นไม่ดีมั้ง เนี่ยครับนะ <laughs> เมื่อกี้ผมกดผิดเองอ่ะ เฮ้ย อะไรนี่รถชน มีปัญหาเหรอฮะ เนี่ยมันต้องถอยนะครับถอยชน หมดแล้วครับรถนี้มันเหมาะแบบเหมือน GTA เลยอะครับ นะ นี่ครับตรงนี้ผมต้องการจะเบรกตึ๊กไม่ไป ก็ไม่รู้ครับมันทำไง <laughs> คือมันลืมวิธีทำความแล้วครับ ตึกเนี่ยครับเอาผมกดอะไร คือมันแบบ <laughs> เป็นสัญชาตญาณนะครับเวลา มันจะคว่ำหมูจะกดอีกปุ่มหนึ่งครับคือถ้า เลี้ยวนะครับกดปุ่ม A นะครับนะตัวนี้คือเลี้ยวซ้ายนะครับซึ่งถ้ามันจะคว่ำผมชอบกดปุ่ม D มากเลยนะครับนะ เพราะว่ามัน <laughs> กันคว่ำนะครับ <laughs> นะ มันเป็น reaction โดยอัตโนมัตินะครับผมกดตัว F เนี่ย นะครับรู้สึกว่าเดี๋ยวเราไป นะครับหน้าเป้าหมายครับ
I believe I can fly.
ว้า อู้
I believe I can touch the sky.
นะครับ รู้สึกว่ารถมัน จะแรงมากครับ แรงขนาดไหนครับแรงขนาดที่ผลักรถบรรทุกได้นะครับ เครื่องมันแรงนะ เฮ้ยไปสินี่ อ้าวผลักไม่ได้อีกนะครับ <laughs> ไปไหนไม่ได้ครับนะ ติดแงกอยู่ตรงนี้อีกนานไหม นะครับ สแกนเนีย อ๋อนะครับน่าจะดันไม่ได้นะมันต้องมีแรงมากพอหน่อยนะครับความเร็ว มาผมเปิดดีบล็อกไว้แป๊บ นี่ครับเรามากวาดถนนดีกว่านะครับปึ้งปึ้งนะครับ เป็นไง รถนี้บอกเลยว่ากวาดถนนนะครับ <laughs> หน้ามันเล็กอยู่แล้วนะครับ เน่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  ปึ้งอ้าวไม่ไปอีก ล้อไม่ลอยอีก ทำไมตอนนั้นเทสแล้วล้อลอยเนี่ย ตึ้ง นะครับกวาด <laughs> รถคว่ำเลยอ้าวคว่ำแต่มันไม่คว่ำสุดอะครับ อ้าวเฮ้ยถอยไม่ได้อีก นี่ขนาดเปิด diff lock แล้วนะ มันติดตรงนี้นะครับติดตรง <laughs> คือปกติรถปกติไม่น่าแบบนี้นะครับพูดขึ้นฟุตบาทได้นะครับรถปกติแต่รถแข่งมันขึ้นไม่ได้อะนะ F7 กับฐานนะครับ ก็บอกเลยนะครับรถนี้ชนสนุกครับ เป็น mod ที่คุณ ถ้าว่าอยากจะเล่นแบบ เกมเหมือนกับ GTA นะครับ ในเกมนี้นะครับก็แนะนำรถคันนี้เลยนะครับชนแบบสนุกสนานแน่นอนนะครับ หา mod no damage มาด้วยนะครับแล้ว คุณจะสนุกนะครับนะ บวกกับ Console Command หน่อยๆนะครับที่มันบินได้นะครับนะ เพราะว่ามันจะได้ เอา รถที่คว่ำออกนะครับนะ โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับดีดีดี รถนี้ดีนะครับแต่ว่าคันเร่งนี่ช้าไปหน่อยตอบสนองช้านะครับ นะ <laughs> กด W แล้วมันต้องรอวิ2วิถึงไปนะครับ เบรกตึกตึก ก็อย่าบอกนะครับว่ารถคันนี้ เยี่ยม ด้านการดีไซน์นะครับเพราะมัน port เอาเกมอื่นมา <laughs> นะ ดีไซน์มันสวยนะครับโอเค เอากลับปรับเวลานะครับ แต่นี้ก็ขอบคุณตามชมลืมกด like subscribe นะครับกับ รถ Pagani นะครับ Huayra นะครับ BC อ่ะสวัสดีก็สวัสดีครับ หามุมสวยๆ
私に興味ないじゃん。君が好きなのは自分でしょ。やっぱり私に興味ないじゃん。その話の聞き飽きたな。そもそも大体私に興味ないじゃん。そうやってまたごまかしてもいないわがまますぎる。抱きしめてよね。